สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ สวัสดียามดึกเนาะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะคะ วันนี้เราก็เสียงสนั่นหวั่นไหว โอ้
อืม
ได้เยอะนะพี่น้องนะ ประมาณกิโลนะ
ของพ่อน่ะ17 โล
ของพ่อ17 กิโลของลุงนี้14 กิโลนะ
อืม
อันนี้เราก็เลือกคัดไว้แยกออก
อึ่งมะแดง
อึ่งมะแดงเราก็จะใส่อีกหนึ่งกระสอบนะอึ่งมะแดงมาโชว์สิ
อืมไม่ใช่อันนี้
อึ่งมะแดงจะเป็นลายๆนะนี่ลายอยู่กับมือลุงนี้
อืม
อึ่งโพดอึ่งเผานะ
นี่
อึ่งโพดอึ่งเผาก็จะเป็นลายจุดอันนี้นะพี่น้องนะโอ๊ย คานล้างมือเลยนี่อึ่งโพดเนาะ ไม่รู้ว่าจะกิโลละจักบาทนะ แต่ตอนเช้าเราจะเอาไปขายแต่เช้า
โอ้ยตอน
ปาดอึ่งอย่างหลายขนาดว่ะ
โอ้ยเก็บอึ่งยางนี่เนาะ
โอ้ยมีสลัดคือลุงนี่เว้ยนักทั้งที่พระได้อึ่งอย่างหลาย ตี 2แล้วพี่น้องไปตั้งแต่6 โมงเย็น จนตี 2บ่าวปุ้ยนะมาตั้งแต่ จะทุ่มปุ้ย บ่าวปุ้ยมาตั้งแต่4 ทุ่ม <laughs> ได้1 กิโล ย่านหลุบพี่น้องย่านหลุบหมายถึงย่านไม่ได้นะไปหนองใหม่ ก็เลยกลับมาเนาะได้1 กิโล
โอ้อึ่งมะแดงค่อย
หลายขนาดเนี่ย
โอนเอาไว้วันนี้
โอนบอกมา
ไอ้เลยอยู่ไร
มันพองล่มหรอมาเฮ้ย
เฮ้ยแม่ไข่ก็คักนี่เลยนี่ตัวนี้
ซองไข่อันนี้นี่ซองหม้อแบตใส่นี่เห็นอยู่นี่พี่น้องไข่ทั้งนั้นเลยนะเอเล่อยู่ เอาไว้ เดี๋ยวเราจะขังใส่ ดินทรายไว้พร้อมเนาะ เราจะไม่ต้มกินครั้งเดียวนะแบ่งให้อีเบะกับอีโพะ ชาวบ้านเขาก็จะนิยมต้มกินอึ่งโผดนะพี่น้องนะ ทำไมเขาเรียกอึ่งโผดก็ไม่รู้
อึ่งเขา
ไม่ได้ปิงป่ะ
มันไปโคกกับสะออนอึ่งมะแดงเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาแล้ว
<laughs> มาไวโพดเลยพ่อเราอีจะกระสอบแน่
พูด บ่ถึงหม้อเลยแม่เอ้ย
นะครับ
มันเบิดสิ
อืม
เท่านะพ่อเราบอกปุ้ย เลิกละกินเบิร์ดแล้วกะเตะ นี่ก็พอตัวจะเอากินจนพ่อเจอเขาพูดละมะ
นี่ถุงนี่
อึ่งเผา โอ้ มันมีร้อนงามเถอะ นี่มันลุก
โอ้ อยู่ในนี้ให้งามเนาะพี่น้องเนาะ
นี่พี่น้อง
อันนี้คืออันที่จงไว้กินนะ แบ่งกับยาย
อึ่งอย่างเลย
อึ่งยางอันนี้ ลึงอันนี้
อึ่งที่มันติดมือนะบอก
อันนี้มาแดง มาแดง มีติดมือได้มีเป็นอย่างนี้
ติดหมดนั่นแหละ
ผู้เฒ่ามากเลยเด้อนี่ อ่อน
อาด ยัวเยะขนาดพี่น้อง ดูกันชัดๆ
ถุงเนาะ
ได้อึ่งนี่3 กิโลนี่
<laughs> นี่ขึ้นตาชั่ง
โอ้ยชูซีของใคร
กิโล 9 โลเฮ้ย
เก้าโลกว่า
พี่ดิ
โอ้ของใครก็หักเสือหันไปแห้งเนาะ
ของลุงนี่ก็เอาจ้งไว้กินอยู่
โอ้ค่อยเอาเสื้อนั้น
ของเฮาก็วาง10นี่ละ อึ่งโพดนะ
เอามันได้10 โล เอาไปขายมันพอดี
อึ่งนะมันหลายเฮ้ย
โอ้
โอ้ยเสียเปรียบเว้ยเอาอึ่งอย่างหลาย
เนี่ยพาสอนถูกกันไหม มันซ้อมมันอันนั้นไหน
มันมีบนอึ่งน่ะ
มันบอก
ถุงปุ๋ยเนี่ยถุงปุ๋ยหนา
อันนี้
ชนิดบางนั่นน่ะมันมีบนในนั้นน่ะ
มีบนบอก
อืม
บนอะไร
เอามาค้างเอามาค้าง
มันหนาถุงปุ๋ยนี่6 โล 5 โลกว่า
ดูพี่เลยอึ่ง
โอ้ยเสียเปรียบอึ่งอันนี้ละเอ้ย
5 โลบอก
5 โล 7โอ้เจ้าหนึ่งใน มันอะไรมันค่อยไปดู
ไม่เจ้าอันนู้นค่อยสะอ่อนลูก
น่ะ
ตา
2 โล
โอ้เขาไปหาไฟซ่องผู้เขาไปหาก้านอึ่งเขาได้ยินเสียงอึ่ง
นะ
นี่ลุงโลดูมันเข้าที่ใด
เขาได้ยินเสียงอึ่งห้อยอึ่งลงบ่น่ะนะอึ่งลงหนองนี่บ่
โอ้ วันนี้บอก
เออ ก็จะประวัติศาสตร์ก็คราวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ได้ขายอึ่งอ่างกับเขาเนาะ นี่นี่นี่
เธอหน้าน่ะ
แม่งอันนี้เขากินอยู่แต่อัน
เธอหน้าน่ะไป
เชียงใหม่
มองเก้งหอยแบบนี้
มื้ออื่นนะบ่
ไม่ได้นำเลย
จริงเหรอ ยัง คาถาก็ดูนั้นอื่นเราจะทำลูกยังไม่ทันได้นำเลย คือ
เอาเฮาไปเสื้อกระมังไอ้ผัว
อืม
ป่านยานมันออก
อันนั้นได้เอาไปเถอะ เพื่อชอบไหมบอก บอก
จัก
เออซื้อกระสอบลูก ซื้อกระสอบลูกได้เลย
ชอบมันสี่
เอากระสอบไปซี่เพิ่นได้เพื่อเอ้ย ว่าปุ้ยเพิ่นเอาไปกระสอบเดียวว่ะ โอ้เสียงร้องสนั่นหวั่นไหว ทำให้ มีแสงไฟนะพี่น้องนะ นึกว่าอึ่งลง โอ้เสียอีปูก็ มันตายแล้วว่ะ
อืม
ยังไม่ตายโอ้ปุยปุยปุย เบิ่งไข่มันปุย
อืม เอามันเถอะเนาะ
ไข่ทั้งนั้นนะพี่น้อง เอ็นเลยนี่นะ
กระปูเอาว่า
อันนี้ก็จะเอาไว้กินค่ะใส่กระสอบคือเก่านะพี่น้องนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้ม คลิปนี้ประมาณนี้ทุกคน
กิโลละ กิโล 210ก็ 2,500แล้วเนาะ
พบกันใหม่สวัสดีค่ะ